ชาโลมครับยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่พระคำวันต่อวันนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 นะครับพี่น้องครับ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องได้มีโอกาส อนุญาตนะครับ โอเค พี่น้องที่รักครับ วันสุดท้าย พี่น้องคิดว่า สิ่งที่พี่น้องจะทำใน วันสุดท้ายของพี่น้องพี่น้องจะทำอะไรหรือจะพูดอะไรนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าคำสั่งเสียเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า คำฝากไว้หรืออะไรต่างๆก่อนที่ ใครคนใดคนหนึ่งจะเสียชีวิตหรือจะจากไปอยู่กับพระเจ้าก็ตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ผมเชื่อว่าเราอาจจะเคย มีโอกาสที่จะ ดูหนังหรือว่าอาจจะเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆด้วยเช่นเดียวกันก็คือเป็นวาระสุดท้ายของใครคนใดคนหนึ่งพี่น้องที่รักครับ เรื่องราวในพระวจนะของพระเจ้านะครับเป็นเรื่องราวที่สำคัญสุดๆตอนหนึ่งใน ชีวิตคริสเตียน หรือเราทุกๆคนที่เป็นผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้เชื่อพระเยซูคริสต์ก็ตาม ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ได้พูดบางอย่างที่มันสำคัญสุดๆนะครับ ที่พระเยซูคริสต์ได้ฝากไว้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปที่นั่นนะครับผมมีเรื่องเล่านะครับที่อยากจะ แชร์ให้พี่น้องได้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ มีสมาชิกคริสตจักรท่านหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเล่านะครับ ป่วยแล้วก็ต้องไปนอนที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็ร่างกายของ สมาชิกท่านนั้นเนี่ยโอ้มีสายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับมีสายออกซิเจนมีเครื่องช่วยหายใจโอ้โห ระยงระเยงนะพี่น้องจินตนาการภาพดูนะครับข้างๆก็มีเสียงมีเครื่องที่เป็น บอกสัญญาณชีพติ๊ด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 อยู่ตรงนั้นนะครับ ศิษยาภิบาลได้มีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมเพื่อที่จะไปอธิษฐานเผื่อหรือต่างๆแต่ว่าวันที่ท่านศิษยาภิบาลได้ไปเนี่ยครั้งสุดท้ายเนี่ย สมาชิกท่านนั้นเนี่ย ไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยเรียกศิษยาภิบาลมาใกล้ๆแล้วบอกว่า ท่านก็พูดไม่ได้เนาะมีอะไรเสียบอยู่ที่ปากอะไรเงี้ยใช่ไหมครับท่านก็เลย ทำท่าเหมือนขอกระดาษขอปากกาครับ แล้วก็ ศิษยาภิบาลท่านก็ได้ นำกระดาษและปากกาเนี่ย เอาไปให้กับ พี่น้องสมาชิกท่านนั้นพี่น้องสมาชิกท่านนั้นก็เขียนอะไรบางอย่างสักครู่หนึ่งนะครับสักพักหนึ่งพอเขียนเสร็จปุ๊บแล้วก็ยื่นใส่มือ ศิษยาภิบาลท่านศิษยาภิบาลก็คงคิดในใจท่านคิดในใจว่าโอ้โหน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแน่เลยนะครับท่านก็เลยรีบพับกระดาษแผ่นนั้นแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ ก็ วันนั้นก็ทุกอย่างก็ผ่านไปนะครับสมาชิกท่านนั้นก็เสียชีวิตไป เมื่อสมาชิกท่านนั้นเสียชีวิตไปนะครับก็ถึง วัน ที่เราจะไว้อาลัยนะครับเป็นนมัสการพระเจ้าเป็นต่างๆที่คริสตจักรนะครับ ท่านเสียภิบาลก็ได้ขึ้นไปในคืนสุดท้ายนะครับแล้วก็ได้หยิบกระดาษออกมานะครับแล้วก็จะกล่าวกับพี่น้องกล่าวกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแน่เลยเพราะว่าในกระดาษนั้นเป็นคำสุดท้ายที่สมาชิกของเราได้ฝากไว้นะครับ พี่น้องครับพอเปิดกระดาษออกมาเสียภิบาลท่านก็เปิดแล้วกางไว้บนโต๊ะเล็กๆท่านเสียภิบาลอึ้งไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ พึมพำพึมพำสักพักไม่รู้จะพูดอะไรออกไปนะครับ เพราะว่า ใน ใจความ ใน กระดาษนั้นนะครับ เขียนไว้ว่านะครับ อาจจะเป็นเรื่องตลกนะครับพี่น้องเป็นเรื่องเล่านะครับเขียนไว้ว่าไงครับเขียนไว้ว่า ท่านครับถอยออกไปหน่อยครับเพราะว่าท่านเหยียบสายออกซิเจนอยู่นะครับ พี่น้องที่รักครับจินตนาการภาพเศรษฐิบาลอยู่บน ธรรมาสน์พร้อมที่จะแบบคุยกับสมาชิกแล้วก็บอกโอ้โหเป็นคำสั่งเสียสุดท้ายที่สมาชิกของเราได้ฝากไว้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเศรษฐิบาลจะพูดยังไงต่อนะครับ ท่านสบถอยออกไปหน่อยนึงท่านกำลังเหยียบสายออกซิเจนอยู่สุดท้ายเศรษฐิบาลเป็นคน ปลิดชีพหรือเปล่านะครับเป็นเรื่องเล่านะครับก็หยิบยกมาอยากแชร์ให้พี่น้องได้ฟังแล้วก็พูดถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของกันและกันพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ได้พูดทิ้งท้าย นะครับเรื่องราวในพระธรรมมัทธิวเราได้เห็นละมีผู้รับใช้ทุกๆท่านได้มีโอกาสแชร์ให้เราฟังละตั้งแต่ พระเยซูรับบัพติศมาบังเกิดยังไงและเดินทางมาถึงวันนี้ วันที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้น ขึ้นมา พี่น้องจินตนาการภาพความสิ้นหวัง ของคนครับ พี่น้องจินตนาการภาพ ความหมดอะไรตายอยากที่คนไทยเราชอบพูดกันทุกอย่างหมดสิ้นนะครับพี่น้องได้จินตนาการภาพว่าในเวลานั้นน่ะเป็นเวลาที่โอ้โหพระเยซูคริสต์มีชื่อเสียงมากนะครับ มีหลายคนติดตามโอ้โหเชื่อถึงเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่โอ้โหหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าพระเยซูคริสต์จะคงอยู่กับพวกเขาพระเยซูคริสต์คือพระเมสสิยาที่จะมาปลดปล่อยพวกเขาออกจากการเป็นทาสของ กรุงโรมนะครับทุกคนมีความหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ชิด อาจจะเป็นสาวกทั้ง 11-12 คนตอนนี้เหลือ 11 คนแล้วนะครับเพราะยูดาสทรยศพระเยซูคริสต์ไปแล้วนะ ผู้เชื่อผู้ติดตามมารีโยเซฟทุกๆคนที่เป็นผู้เชื่อ ในพระเยซูคริสต์ติดตาม แล้วก็ มีความหวังใจ ว่าพระเยซูคริสต์จะช่วยเขา และเขาทุกคนจะได้รับการปลดปล่อยแล้วก็เขาทุกคนจะมีกำลังเขาทุกคนจะกลายเป็นที่ยอมรับอะไรต่างๆนะครับทุกคนมีความหวังใจโอ้โห วาดฝันไว้สวยหรูอะครับ พี่น้องครับพี่น้องเคยมีความหวังอะไรที่แบบ คิดว่ามันต้องเป็นตามนั้นแน่นอนแต่แล้วอยู่ดีๆทุกอย่างมันภาษาอังกฤษใช้ว่า fail ทุกอย่างมันล่มสลายทุกอย่างมันแตกสลายใจที่มีความหวังทุกอย่างเปี้ยงพังหมดเลยนะครับ เราสาวกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น เราผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นในบทที่ 26 27 ที่ผ่านมาเพราะอะไรครับพระเยซูคริสต์ถูกจับ ถูกเฆี่ยนถูกตีถูกตรึงที่กางเขน และพระเยซูคริสต์ก็ตาย ความหวัง ความชื่นชมยินดี การรักษาโรคทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันกลับกลายเป็นศูนย์ เมื่อมันเป็นแบบนั้นคนที่กำลังติดตามเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่า The Sons of God The Sons of the Son of God พระบุตรของพระเจ้า เป็นซีรีส์ที่เขาทำได้แบบโหมันเป็นภาพ พี่น้องต้องจินตนาการภาพไปถึงวันที่ พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขน เหล่าสาวกที่ติดตามเกิดอะไรขึ้นทุกคนแตก กระจายไปหมด ทุกคนไปอยู่ในมุมหลืบของตัวเองทุกคนทิ้งทุกอย่างไปหมดเลย แล้วมีภาพยนตร์ต่อ ชื่อภาพยนตร์ว่าเป็นขึ้นว่า Risen นะครับ ก็มีทหารคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นทหารที่คอยจับเหล่าสาวก พระเยซูคริสต์ ถูกจับเหล่าพวกนี้จับนะครับแล้วก็ สุดท้าย ฉากไปจบที่ถูกตรึงที่กางเขนนะครับ Risen แปลว่าพระองค์ทรงเป็นขึ้นวันต่อมานะครับวันอาทิตย์นะครับ เขาได้ข่าวว่า พระเยซูคริสต์จะเป็นขึ้นนะสุดท้ายก็เลยจ้างทหารไปเฝ้าที่อุโมงค์ เมื่อจ้างทหารไปเฝ้าเนี่ย ทุกคนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลัวสาวกที่จะมาขโมยศพแล้วก็ไปแอบอ้างว่าพระเยซูคริสต์เป็นขึ้นอะไรต่างๆนะครับพระวจนะของพระเจ้าในบทที่28บอกแบบนี้พี่น้องภายหลังวันสะบาโตเวลาใกล้รุ่งวันต้นสัปดาห์ ในทันใดนั้นได้เกิดแผ่นดินไหวยิ่งนักมีทูตองค์หนึ่งของพระเจ้าได้ลงมาจากสวรรค์กลิ้งหินนั้นออกจากปากอุโมงค์แล้วก็นั่งอยู่บนหินนั้นสันฐานของทูตสวรรค์นั้น เหมือนเสียงฟ้าแลบเสื้อผ้าก็ขาว ยามที่เฝ้าอยู่นั้นก็กลัวทูตองค์นั้นจนตัวสั่นและเป็นเหมือนคนตายพี่น้องครับฉากที่กำลังพูดถึงก็คือเป็นฉากที่ อุโมงค์ถูกปิดตายแล้ว กลัวสาวกจะมาขโมยนะครับ แต่สุดท้ายนะครับอยู่ดีๆก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปรากฏแล้วก็กลิ้งหินนั้นออกแล้วหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นนะ พระคัมภีร์พูดต่อไปนะครับในบทข้อที่11บอกว่า เมื่อหญิงเหล่านั้นกำลังไปมียามบางคนที่เฝ้าอยู่ในอุโมงค์นั้นเข้าไปในเมืองเล่าเหตุการณ์ให้ฟังซึ่งเกิดขึ้น นั้นให้พวกปุโรหิตคือผู้ที่จับพระเยซูคริสต์ เมื่อมหาปุโรหิตหรือพวกปุโรหิตประชุมปรึกษากันพวกผู้ใหญ่แล้วก็แจกเงินเป็นอันมาก บอกติดสินบนเอาเงินให้ครูจองจำทุกอย่างเลยบอกกับ ทหารว่าสาวกมาขโมยพวกเขาถูกจับมัดไปนะแล้วสาวกกลิ้งหินออกนะแล้วมาขโมยไปนะครับ ก็เป็นคำกล่าวอ้างซึ่งสิ่งที่น่าคิดก็คือบอกว่าครั้นพวกทหารได้เงินแล้วจึงทำตามคำแนะนำและความนี้ก็เลื่องลือไปในบรรดาพวกยิวจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของพระเยซูคริสต์นะครับถูกบันทึกไว้ในหลายๆที่นะครับ ในพระธรรมมัทธิวบันทึกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมา คำถามที่ผมจะถามมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นคำถามที่ผมจะถามก็คือว่า เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาแล้วอยู่กับสาวก40กว่าวันถูกไหมครับและหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และวันนั้นพระเยซูคริสต์ฝากคำคำหนึ่งไว้ก็คือ ท่านทั้งหลายจงออกไป สั่งสอนเป็นพยานนำคนมากมายมาติดตาม ข้อที่28บอกว่ายังไงบอกว่า18พระเยซูเสด็จเข้ามาใกล้ตรัส ว่าฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้ให้แก่เรา เราตรงนี้คือพระเยซูคริสต์นะครับ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ คำสุดท้ายที่พระเยซูคริสต์บอกกับเหล่าสาวก พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่กางเขนถูกเฆี่ยนถูกตีถูกถมน้ำลายถูกดูถูกถูกเหยียดหยามทุกๆอย่างแต่ความห่วงใยของพระเยซูคริสต์ไม่เคยหมดไป พระเยซูคริสต์ยังคงห่วงใยคนอื่นมากมาย ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ พระเยซูคริสต์ยังคงห่วงใยผู้คนมากมายที่ทำร้ายพระองค์ด้วยว่าพวกเขายังไม่รู้ พวกเขาไม่รู้จำได้ไหมครับบนกางเขนพระเยซูพูดคำหนึ่งว่า พระบิดาเจ้าทรงอภัยเขา เขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร นี่คือคำสั่งเสียสุดท้ายของพระเยซูคริสต์ เป็นคำที่สำคัญที่สุดเราจะใช้คำนี้ในวันที่สำคัญที่สุดและคำสำคัญที่สุดของพระเยซูคริสต์ก็คือ คำที่แสดงถึงความห่วงใยที่ไปถึงสาวกที่ไปถึงผู้คนมากมายที่ทำร้ายพระองค์นั่นเองพี่น้องที่รักครับวันนี้ผมไม่รู้ว่าเราได้ใช้ชีวิตของเราคำพยานตัวเองหรือ อะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้เป็นพยานให้กับคน ซ้ายมือขวามือพี่น้องของเรามากน้อยเพียงใด พี่น้องที่รักครับ พี่น้องลองยกมือขึ้นมาพร้อมกับผมได้ไหมครับ ลองนับได้ไหมครับ ยกนิ้วเท้าขึ้นมาด้วยนับเลยครับ กี่วันแล้วครับ กี่เดือนแล้วครับหรือกี่ปีแล้วที่เราพูดเรื่องพระเยซูคริสต์ครั้งสุดท้าย กับคนที่ยังไม่รู้จักพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์คือผู้ที่เราศรัทธาเลื่อมใสนับถือและรักเราพูดตลอดเราร้องเพลงนมัสการพระเจ้าตลอดว่าฮาเลลูยาเรารักพระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าข้าจะเอามือวางที่ใจและบอกพระองค์ว่ารัก การรักพระเยซูคริสต์แสดงออกยังไงครับพระเยซูคริสต์ได้วางแบบอย่างไว้สวยงาม วางแบบอย่างไว้ที่ไม้กางเขน วางแบบอย่างไว้ที่คำที่พระเยซูคริสต์บอกว่าทรงอภัยเขาด้วยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ ทรงอภัยเขา แล้วพี่น้องหรือผมนะ กี่วันแล้วอะครับ กี่เดือนแล้วเลยครับหรือกี่ปีแล้วที่เราไม่เคยประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์ให้กับคนซ้ายมือขวามือ พี่น้องครับเราอาจจะมีข้ออ้างมากมายโควิด เศรษฐกิจฉันไม่ได้มีเงินมีทองจะไปประกาศเขาได้ มันเป็นข้ออ้างของเราหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่พระเยซูคริสต์ทรงฝากไว้นะครับ อยากท้าทายและหนุนใจในวันนี้พี่น้องที่รักครับมีคนมากมายที่กำลังเดินลงไป ที่จะตกนรกตกนรกตกนรก เรายินดีให้เขาไปใช่ไหมครับ มากกว่าคนอื่นเกินคนใกล้ตัว พี่น้องพ่อแม่ที่ท่านรัก ท่านปล่อยให้เขาเดินไปสู่ ปลายทางแห่งความหายนะ นั้นหรือ ขอฝากไว้ให้คิดในวันนี้นะครับพระเยซูคริสต์ได้ฝากคำทิ้งท้าย ท่านทั้งหลายจงออกไป สั่งสอน ชนทุกชาติให้เป็นสาวก นะครับพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วเป้าหมายเดียวที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้น เพื่อที่เราทุกคนจะใช้ คำพยานของเรา ในการที่ประกาศพระเยซูคริสต์ให้กับคนมากมายได้รู้จักอธิษฐานด้วยกัน สาธุการพระเจ้าพระบิดาที่รักแห่งข้าพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆวาระในแห่งชีวิต พระบิดาเจ้าข้า โลกมันทำให้เรา ไม่หยุดนิ่ง สติปัญญาความคิด ความวุ่นวายที่เข้ามาในชีวิตทำให้เรารู้สึกว่า เรื่องราวของพระเยซูคริสต์เริ่มเฟดเริ่มหายไปจากชีวิตของเรา ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ทรงสถิตเคลื่อนไหว ช่วยเหลือข้าพระองค์พี่น้องของข้าพระองค์สมาชิกผู้เชื่อทุกท่านที่จะมีหัวใจมีภาระใจในการที่จะประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับผู้คนมากมายที่อยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายในวันนี้ลูกเห็นถึงจิตใจที่เย็นชาลูกเห็นถึงความรักที่เยือกเย็นลงเพราะพวกเขาไม่รู้จักความหวังใจความอบอุ่นในพระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้ผู้คนมากมายเห็นแก่ตัวแข่งแย่งชิงดีเอารัดเอาเปรียบสู้รบเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองต้องการมาให้ได้ พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงสะกิดใจเราที่เราจะรู้ว่าโอ้วันนี้เป็นวาระที่สวยงามที่เราจะมีโอกาสประกาศพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับคนมากมายได้รู้จักพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นแล้วและเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นหน้าที่ของเราก็คือการที่รับไม้ผลัดต่อจากพระเยซูคริสต์ในการที่ประกาศพระนามของพระองค์ต่อไปขอทรงเป็นกำลังให้กับพี่น้องข้าพระองค์ทุกคนให้เราทิ้งข้ออ้างต่างๆที่จะเป็นพยานให้กับพระเยซูคริสต์ใช้ความสามารถเล็กๆที่เรามีอยู่และพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ประทานกำลังเรามีไม้เท้าเล็กๆพระเจ้าค่ะแต่เรายอมให้พระองค์ใช้พระองค์จะทำให้การอัศจรรย์นั้นยิ่งใหญ่พระองค์จะทำให้เราแหวกน้ำทะเลได้พระองค์จะทำให้เราสามารถเดินไปในแผ่นดินที่แห้งแล้งได้และพระองค์จะทรงทำให้เราได้รับการทรงเสริมกำลังและอวยพรที่มาจากพระองค์ในทุกๆวันกราบทูลมอบฝากซึ่งกันและกันกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนอย่าลืมนะครับเราทุกคนมีหน้าที่มีคำสั่งเสียที่ยิ่งใหญ่จากพระเยซูคริสต์ ลองนับนิ้วเท้านิ้วมือของท่านดูกี่วันกี่เดือนหรือกี่ปีแล้ว ที่เรา ไม่ได้พูดเรื่องพระเยซูคริสต์กับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเป็นกำลังสวัสดีนะครับ